สวัสดีครับไอ้สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับกากาเลยครับแม่มอนนะครับ นี่เลยครับไก่ย่างครับพี่น้องไก่ย่าง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้พี่น้องซุปหน่อไม้
ผู้ใดมานั่งกินข้าวกับกากาเนี่ย
สวัสดีจ้า ไม่ก้อยไม่ก้อยค่ะ
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่มอนมากินข้าวแล้วพี่น้องมาเด้อมากินข้าวพี่น้องมากินข้าวกับแม่มอนพาทำเด้อค่ะ
อืมได้
มอนกินข้าวกับไก่พี่น้องอยู่ในไก่แม่มอนก็ไปอัน สวนมากับบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องนี่เด้ลูกสาวขึ้นมาเพิ่นหมักกินของลาวๆพี่น้อง นะ
สวัสดีค่ะ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ข้าวเคียพี่น้องมากินน้ำกันมะเขือ
ข้าวเกรียบ
ข้าวเขียบอ่ะกินเลยค่ะมาเลยค่ะกินน้ำแม่มอนพาทำเด้อ
มะเขือ
พี่น้องลูกหลานเอฟที่ทั้งหลายพี่น้องจ๋ากินเลย
กัดรถเนาะ มามามา
มา ไปสวนมากเลยนะ กินข้าวหลานมาให้พี่น้องมาแต่เซโน กินซุปหน่อไม้ เพิ่นมาเพิ่นนั่น มักกินซุปหน่อไม้ของเรา
อืมอร่อยไหม
มัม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  แซ่บพี่น้องเอ้ยเพิ่งกินเท่านึง มันขึ้นนี่กินปนกบ มาเด้อกินข้าวเพื่อนคุณ คนอยู่เมืองนอกเคยได้กินอยู่บ่ซุปหน่อไม้ สาวเล่าข้าวเหนียว
อืมว้าวนะ
มันนี่ขาดสาวหนิงพี่น้องร้านหนิงอ่ะที่ว่าเต้นจอกๆนะ นี่เพิ่นไปก็พอเพิ่น ไปก็พอเพิ่นมันยังบ่ได้มา
อืม ว้าวน้ำอืม
ต้มถั่วเบิดเลย
เหนียวแต่น้ำ
หน้าเบิ่งอยู่บ่คลิป
เราเบิ่งอยู่ น้องมีนไม่เอา นี่
จาน
เยอะ มันเป็นแบบ
ซุปหน่อไม้ใส่มะเขือ อีกแก้วมะเขือ แก้ว
น้องนี่ไม่เอา ทำแบบนี้ได้ไงดีเลย
มา พอยัง เมื่อวานนี่ก็ลงคลิป เมื่อก่อนน่ะลงคลิป มีไก่ค่ะบ่ได้พากันกินไก่กินแต่อันนี้ยัง ปนกบ เมื่อคืนเนี่ยก็ฝนตกแห้งๆไปลงไปก้าน มันลงไปก้านแม่ม่อนไปมื้อน่ะก็ได้พี่น้องเอ้ย ก้านในข้างเฮือนตัวเองแหละไปเยี่ยมแม่ขนุนเห็นกบ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆหักตกขอนแจ้
กะแม่ไปเอากระปุกน้ำปลาแดก กระปุกน้ำปลาแดก
เขาแรกแค่น้อยก็จะออกไปเบิ่ง ยังแม่ขนุนสิก้านกบเลยฝนตกแต่เช้าพุ่น มันสิมีบ่
ไม่ได้ยินเสียงห้อง
เอ๊ะมื้อนั้นข้อยก้านกบได้อันฝนตกบ่ใช่ป่ะ ตกบ่ ฝนตกแต่เว้น แต่แรกมากก็เลยนั่น เสียงฝนห้องบ่เนาะ
เดี๋ยวคนห้อง
เสียงกบห้อง กบห้องเลย เดี๋ยวจะออกไป เขาแรกจะไปเบิ่ง เหลือแค่โตสองโต
ปลาร้า
ใส่ปลาแดกของพี่น้อง มันบ่ค่อยกบ ใส่บวงเอาเนาะใส่นี่
เพลง
ปลาแดกสาวเสริมพี่น้อง แซ่บแซ่บปลาแดกสาวเสริมพี่น้อง แม่ม่อนน่ะมากมากปลาแดกน้ำเต้าอันนี้ <laughs> กินปลาแดกนี่เบิดกับเขาอันย่างปลาแดกอันนั้นปลาแดกอันย่างกบาวอันย่างก่อน
ฉันพักสวด
อีสานผ้าสวด <laughs> กินปลาแดกสาวเสริมก่อนปลาแดกสาวเสริมใกล้สิเบิดแหละอันแซลมอนเพิ่นเอามาให้พี่น้อง แซลมอนเพิ่นเอามาให้ ลูกสาวเอามาให้ บ่ค่อยกินนะพี่น้องปลาแดกเรื่อยนะคะ ถ้าลูกสาวมาเนี่ยมักคัก ปลาแดก แม่ม่อนบ่ค่อยได้กินอยู่กับพี่สาวกับเฒ่าแก่
ไม่เอา ไม่เอา นี่อ่ะ
เค็ม เบิดเท่านี้เด้อสุดใหม่หรือยัง
จักรยาน
ฮะ
จักรยาน
ยังอยู่บ่อ๋อ ใส่อีก
เข้ม
ยังอีกครึ่งหนึ่งบ่โอ้ยเค็ม ใส่ไปเด็กหลายโพดสองบวงฮะ ซุปหน่อไม้ มันนี่กับอัน ลูกน้องว่าสิเพิ่นสิหาให้ ไปสวน น้องถามสิเอาบ่เจ้หน่อไม้สิไปหาให้บอกบ่ หน่อไม้ดองหน่อไม้สมพี่น้องเต็มอยู่ เต็มกระตุกเต็มไห แล้วไม้ต้มก็เต็มตู้เย็นตู้เย็นอยู่เย็นสองหน่วย หน่อไม้ หลายคนหน่อไม้ดอง
น่าเห็น
ไม่หลายหน่อไม้ดองโทษ
น้ำมีไม่เอาไม่เล่นค่ะ
ก็ขอน้ำเย็นหน่อย
มันกินหลินก็เห็น
อย่างนี้
มันสิเคยบอกหลายเตือละ
แก้วน้
ข่อยเลี้ยงลูกเขาไม่ได้ให้กินหลินได้ลูกข่อยกินกับข้าว มันบ่กินกับข้าวเขาบ่ให้กินนะ เยอะควันเลยมากินข้าวกับแม่เลยอย่าไปข่วงไปลง ข้าวแห้งแล้วคือสำหรับ
ำงานเลย งานเลย แซ่บ
แซ่บ นี่อันพักเกษตรได้อยู่ในบ่อ พักเกษตรผักบง นี่คืองามงามผักบงค่ะ
ใส่ งาใส่อยู่หรอ
อ๋อบ่เนี่ย ผักบงก็หลายอย่างเงี้ยงามงามในบ่อค่ะ ต้นผักเกษตรในผักงามในบ่อบ่ไปเอา แม่นั่นบ่ไปสวนจะต้องไปเก็บ มาที่สวนก็3-4 โมงเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดเห็นกีบักหลายๆอย่างมาใส่บ่เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ด
ผมว่าเป็นขนาดไหนผมเคย
เมื่อวานเขาเห็นกับกีไว้ หลายอยู่
การบ่เผ็ดที่ถือว่าหูอื้อเลย
ไปมันเผ็ดนะ
จีเพิ่น
เป็นไงกันเหนียวนะ เอามาไม่แก้วหลังไหนไว้สี
ไปซีเด็กค่ะ ปากน้องหน่อย น้องเคี้ยวอะไรอ่ะ ในปาก
เอามานั่ง
น้องกินอะไร
ไปหาหมอวันนี้อันเขาให้กินน้ำมื้อหนึ่ง2 ลิตร สิกินได้บ่คันมื้อได้เห็นเวียกกินได้อยู่คันมื้อไปสวน มื้อได้ไปสวนให้กินเบิดอยู่2 ลิตรมื้อละลิตร2 ลิตรถ้ามันอยู่เฮือนนี่มื้อละลิตรก็จักสิเบิดอยู่บ่ เขาต้องพยายาม
กินน้ำเยอะ
เพราะว่าร่างไต ต้องพยายามกิน
นะ
เฮ้ยจะมันกินเป็นเลยเนาะ
หนูหันดูกล้องหน่อย
เดือดเยอะ
สามอัน
โอเค
เผ็ดเผ็ด กัดมาเผ็ด
สำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่มอนพาทำหน่อยเด้อค่ะ ให้น้องกาก้าด้วยนี่กับลูกสาวแม่มอนค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย